สวัสดีค่ะทุกคนพาน้องฮัจิจังมาเดินเล่นจ้านี่ ก็จะเป็นทุ่งนาญี่ปุ่นนะคะทุกคน ทำนานี่เป็นนาดำนะคะทุกคนใช้รถเนาะ เรียงแถวกันดี ดีค่ะ พาน้องฮัจิจังมาเดินทุ่งนาที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคน บรรยากาศดีดี เนี่ยบริเวณรอบๆผักคาวตองเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ผักคาวตองทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะเนี่ย ยอดผักคาวตองนั้นเนี่ยกินได้นะคะทุกคนกินกับลาบไก่ลาบหมูลาบวัวเนาะอร่อยมากเลยนะ ผักป่าที่นี่ก็จะเยอะมากเลยอุ้ย นาตรงนี้เขาก็ทำเนาะฮัจจิจังเดินช้าๆแม่วันนี้จูงน้องฮัจจิจังเดินเนาะไม่ได้ปล่อยนาง นะคะเพราะว่าเดินแป๊บเดียวก็จะกลับบ้านแล้วถ้าปล่อยนางนางนู้นจะพาเพนไปป่าหน่อไม้ไกลๆนี่เพนไปไม่ไหววันนี้เหนื่อยค่ะ <laughs> อาจี เนี่ยเดินไว ไวทุกคนดูสิ เดินไวมากเลยน้องฮัจิจัง เนี่ยป่าหน่อไม้ก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่อันนั้นก็ป่าหน่อไม้ใช่หมดเลยนะทุกคนน่ะฮัจจังอย่ากระชากมาม้าสิโอ้ยนางไม่ไปไม่ไปป่าโน้นไม่ไป อีกกันไหน ถ้าปล่อยเขาเดินเขาก็จะพาเราไปริ้ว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 เลย ธรรมชาติอันนั้นก็ทางนู้นจะเป็นหมู่บ้านเพนอยู่นะคะทุกคนนู้น ทางนู้นจะเป็นหมู่บ้านเพนอยู่ ใกล้ๆค่ะทุกคนป่าหน่อไม้ก็อยู่ใกล้ๆเนาะ หาอยู่หากินในต่างแดนถ้าใครหากินเป็นเนี่ยโอ้ย ก็เยอะแยะเนาะค่ะ น้องฮัจิจัง <laughs> น้องฮัจิจังก็ชอบมาเดินมากๆเลยบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราเดินกลับน้องฮัจจังเราเดินแค่นี้แหละ โมเดลหลุมโมเดลหลุมปะ มาม่าพาเดินกลับมาม่า ไม่เดินเยอะเหนื่อยฮัจิจังต้องกลับไปอาบน้ำเดี๋ยวหนาวลูก ต้องพาน้องฮัจิจังกลับไปอาบน้ำด้วย ด้วยทำอะไร ว้ายขี้นกขี้นกมานี่ <laughs> เนี่ยถ้าเขาเกิดเขาเห็นขี้นกไม่ได้ทุกคนเขาจะทำอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าน้องเห็นขี้นกอะดูดิ นานเนี่ย ไหนๆก็จะพาไปอาบน้ำอยู่ ป้าป้า พอแล้วฮะจัง <laughs> โอ้ยทุกคนดูสิ เห็นขี้นกไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยดูนาง ตามธรรมชาติของสุนัขเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยดูสินาง นี่ ข้าว อันนี้ก็เป็นนาข้าวนี่กล้าน้อยเด้อพี่น้องนี่จะถ่ายกล้าให้ดูนี่นี่ ต้นกล้าอันนี้เขาดำนาเหลือเนาะ นี่อันนี้เอาไว้ถาสามอุ้ยหวกกับมีเด้อจ้ะไม่ลงไปนะฮะจังไม่ลงนะโอ้ย ตัวดำไม่ได้นะน้องฮัจังโอ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง โอ้ยมานี่มานี่มาทางนี้ โอ้ยถ้าตัวลงน้ำแล้วตัวดำนี่เขาเคยลงนะทุกคนเวลาอากาศร้อนๆนะน้องก็จะลงน้ำเล่นน้ำ แล้วเวลาเราโหไปอาบน้ำอาบตั้ง3 รอบนะ ตัวดำเลอะ เลอะโคลนแม่ทุกคนออกยากมากเลยนะ บรรยากาศค่ะ ดูหน่อใหม่ยาวยาว หน่อดำๆเห็นป่ะทุกคนเป็นไม้ไผ่เลย ยาวยาวแล้วยาวไวมากเลยทางนู้นเห็นไหมหน่อดำๆหน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดำๆเพิ่งเกิดมาใหม่เนาะ เกิดใหม่2 อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าก็จะยาวมากๆเลยทุกคน ยาวไว้นะจ๊ะสูงไว้ฝนตกดีเนาะจ๊ะ บรรยากาศรอบทางอันนี้เป็นดอกหญ้าด้วยทุกคนเมื่อแม่นดอกไม้ด้วยนี่ ดอกหญ้าก็สวยสวยในญี่ปุ่นดูสิ ดอกหญ้านะเนี่ยทุกคน งามงามจ้ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะพาน้องฮัจิจังอาบน้ำ ฮัจิจังไปอาบน้ำมา เนี่ยเรียกมาก็ไม่มาอีกละ <laughs> บ๊ายบายค่ะ